อันนี้เขาเรียกถ้าสมัยโบราณก็เยอะหลุมผีครับผมเอามาประยุกต์ไม่ก็คือจ่ายปลองนะครับขนาดสองร้อยเผาประมาณหนึ่งอาทิตย์กับต่อเอาถ่านกะลานี่ขึ้นจากลุ่มได้หลุมผีก็คือสมัยก่อนคือเขาเผาผีครับเขาจะใช้ไม้สี่อันนะครับปักแล้วก็ขุดหลุมใช้ฟืนรองบนบนบนแล้วก็เผาอันเขาเรียกว่าหลุมผีสมัยก่อนนะครับเขาเผาผีเผาศพอันนี้ก็เหมือนกันครับใจไม้ใจกะลาที่เขาผมนี่ใจกะลาถ้ามาก็ดีได้มั่งกันเผาบันนี้ก็คือหนึ่งก็คือเรื่องของเราได้ถ่านที่มันเป็นถ่านคาร์บอนครับเราเราใช้เวลาเผานี่ประมาณเจ็ดวันประการที่สำคัญก็คือถ่านที่มันออกมานี่ครับ มันจะ สมบูรณ์ นะครับความชื้นนี่ก็ มีน้อยมากกับความชื้นความชื้นมันมีแค่ประมาณสิบสามหรือสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับถ้าเราเผาวันนี้ท่านนี้ถ้าว่ามันออกลักษณะว่าดัง ดังปิ้งปิ้งเนี่ยกับดังปิ้งปิ้งกับคลายเราขอแก้วนั่นคือถ่านที่มันมีความชื้นน้อยขาคาร์บอนสูงมีความชื้นน้อยและการนั่นคือการสุกสมบูรณ์เลยถึงแร่แร่ก็คือแร่เป็นแก้วเป็นมันกับ แร่เป็นมันแบบนี้จะเห็นเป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 ็นแก้วขึ้นเป็นมัน นี่คือแสดงว่าถ่านมันสุกสมบูรณ์ครับคือถ้าเราเผาไม่สุกสมบูรณ์นี่ปัญหาของมันก็คือเวลาเอาไปสร้างมูลค่าเพิ่มเจนเราเอาไปทำเป็นถ่านอัดแท่งมันเนี่ยครับคนที่เอาไปใช้มันจะเกิดฟันนั่นคือแสดงว่าถ่านเผาไม้ไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นการเผานี่ครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะมีน้ำส้มควันไม้ครับน้ำส้มควันไม้มีมันจะออกเนี่ยมันออกมันจะออกทางทางรูเนี่ยกับน้ำส้มควันไม้ผมแต่ว่าผมใช้ปลองตัวนู้น้ำส้มควันไม้นะครับได้น้ำส้มควันไม้
อืม ก็ทำได้เหมือนกันใช่ไหม
ทำได้ครับผมมีผลิตภัณฑ์เป็นน้ำส้มควันไม้กัน เนี่ยท่านท่านสุกสมบูรณ์มันจะ
อืม
นี่มันจะดังแบบนี้ดังกลิ้งกลิ้ง เนี่ยดังแบบนี้ ท่าน เนี่ยท่านมันจะ ออกที่ไส้ไส้แก้วๆที่ไข่ไข่แม่เล็กก็อย่าที่มันแม่เล็กนี่คือแสดงว่ามันสุกสมบูรณ์เลย
อืม
เอ่อหลังจากพอแล้วนี่เราเราขึ้นจากลุ่มครับขึ้นจากลุ่มแล้วบรรจุเนี่ยบรรจุเป็นกระสอบปะเนี่ย นะครับบรรจุเป็นกระสอบปะนีแล้วเราก็แต่ว่าปะลุ่มนี่ครับเราก็พาไปบดพงเลยปะบดพงที่อ่าโรงผลิตถ่านอัดแท่งนะครับแต่ถ้าว่ากลลุ่ม กลลุ่มก็คือเราต้องเอาขึ้นมาแล้วเราเพิ่งแดดประมาณประมาณ แปดชั่วโมง
อืมเผื่อแล้ว
เพื่อต้องการให้มันไหลความชื้น
อืม
เวลาเราเอาไปบดนะครับเวลาเราเอาไปบดอ่าวัววัวบดมันจะมีความชื้นเลยมันจะมันจะกลางมันจะติด มันจะมีปัญหาคือเรื่องระบบ ไฟฟ้า
ดูคอนเทนต์แบบเต็มๆ กดลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยครับ ชมคลิปจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel ช่อง P Space พื้นที่เล็กๆ และอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ Facebook Page P Space พื้นที่เล็กๆ ด้วยนะครับ